พิสูจน์ รากที่ m ของ a คูณกับรากที่ m ของ b ผลลัพธ์จะได้เท่ากับรากที่ m ของ a คูณ b ในการพิสูจน์ อย่างในกรณีนี้ ถ้านักเรียนจะทำต่อไปมีอย่างเดียวก็คือขณะนี้รูปแบบ อยู่ในรูปอันดับรากเล่นได้อย่างเดียวคือข้อ 7 ข้อ 7 อย่างที่พูดเมื่อกี้ก็คือ ถ้านักเรียนจะใช้สมบัติข้อ 7 นักเรียนจะต้องมองให้ออกว่าแต่ละตัวนี้หมายถึงตัวไหน อย่างในกรณีนี้ วงเล็บแรก m ก็คือ m a ก็คือ a n ตัวนี้ พิจารณาจะเห็นว่า n ตัวนี้ไม่มีแสดงว่า n ตัวนี้เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นรากที่ m ของ a ก็จะเขียนได้เป็น a ยกกำลังเศษ1ส่วน m ทำนองเดียวกัน รากที่ m ของ b ก็จะได้เท่ากับ b ยกกำลังเศษ1ส่วน m พอมาถึงขั้นนี้ ถ้านักเรียนจะทำต่อนักเรียนก็ต้องมองว่าสมบัติข้อใดที่จะรองรับได้มั่ง ถ้านักเรียนจะหยุดอยู่แค่นี้ก็ได้แต่ถ้าไม่หยุด สามารถกระทำต่อได้ นักเรียนก็มาพิจารณาว่า เข้าสู่สมบัติข้อใด อย่างในที่นี้จะเห็นว่าเข้าสู่ สมบัติข้อ 4 ขวามือ เทียบรูปแบบ m ตรงนี้ ก็คือเศษ1ส่วน m b ตรง m อีกตัวหนึ่งของ b ก็คือเศษ1ส่วน m จะเห็นว่า ถ้ากำลังเท่ากัน เราสามารถจะใช้ข้อสรุป ก็คือ ได้รูปแบบซ้ายมือดังนั้นในที่นี้ก็จะได้เท่ากับ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน m ถ้านักเรียนจะจบแค่นี้ก็ได้ แต่ถ้าไม่จบ ถามว่ารูปแบบนี้ถ้าจะเล่นต่อไปได้จะใช้เหตุผลใดมาเป็นข้ออ้าง ก็มีอย่างเดียวก็คือข้อ 7 ขวามือ ข้อ 7 ขวามือเทียบแล้ว a ตัวนี้ก็คือ a คูณ b n ตัวนี้ก็คือ 1 m ตรงนี้ก็คือ m เพราะฉะนั้นขวามือสรุปด้านเดียวคือซ้ายมือเพราะฉะนั้น a คูณ b ทั้งหมดกำลังเศษ1ส่วน m ก็สามารถเขียนได้เป็นรากที่ m ของ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง1ซึ่งก็กลายเป็นข้อสรุปต่อไปเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่เกิดจากการคูณอันดับรากนั่นก็หมายถึงว่า อันดับรากถ้าจะคูณกันได้ อันดับรากจะต้องเท่ากัน และผลลัพธ์จะต้องอยู่ภายใต้รากอันดับเดิม โดยใช้จำนวนที่อยู่ภายในรากคูณกัน ยกตัวอย่างเช่น รากที่2ของ a คูณรากที่2ของ a จะเห็นว่า อันดับรากเท่ากัน เพราะฉะนั้นจะได้ ก็คือ อยู่ภายใต้รากอันดับเดิมก็คือรากที่2ของ a คูณ a a คูณ a ก็คือ a ยกกำลัง2จากที่ผ่านมา กำลังกับอันดับรากเท่ากันเพราะฉะนั้น จะถอดรากได้ก็คือได้จำนวน a ซึ่งในที่นี้ a จะต้อง ไม่เป็นลบ a ตรงนี้จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0แค่นั้นถึงจะเป็น ลักษณะของจำนวนที่เป็นจำนวนจริง เพราะในระบบจำนวนจริงภายในรากจะต้องไม่ติดลบ อย่างกรณีนี้จะเห็นว่าอันดับรากเท่ากัน สามารถถอดได้เท่ากับ2โดยใช้ข้อสรุปว่า ภายในราก เหมือนกันด้วยอันดับรากที่2อันนี้ก็จะได้ส่งผลลัพธ์ก็คือ3ผลลัพธ์5รากที่2ของ x คูณรากที่2ของ x ก็จะได้เท่ากับ x ผลลัพธ์ เท่ากับ 3y นี่ก็คือข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องการคูณอันดับราก ทีนี้มาพิจารณา ตัวอย่างการใช้ จงหาผลลัพธ์ของรากที่2ของ12คูณกับรากที่2ของ18ให้นักเรียนพิจารณา อันดับราก เท่ากันหรือเปล่า ถ้าอันดับรากเท่ากันคูณกัน จะได้ดังข้อสรุปก็คือจะต้องอยู่ภายใต้รากอันดับเดิม นำจำนวนข้างในรากคูณกันเพราะฉะนั้นอย่างในที่นี้ก็จะได้เท่ากับ รากอันดับที่2ของ12คูณกับ18แต่ในการถอดราก จะถอดรากได้ก็ต่อเมื่อกำลัง กับอันดับรากเท่ากัน เพราะฉะนั้นนักเรียนพิจารณาตรงนี้ นักเรียนหาตัวประกอบ ของ12และ18พิจารณาว่ามีตัวประกอบร่วมหรือไม่ หรือ พิจารณาหรมของ12และ18นั่นแหละ เพราะฉะนั้น12แยกเป็นตัวประกอบได้คือ6คูณ2 18ก็คือ6คูณ3นักเรียนจะเห็นว่าตัวประกอบ2ตัวของ12และ18ที่เหมือนกันหรือตัวประกอบร่วม ในที่นี้จะได้6คูณ6นั่นก็คือ6ยกกำลัง2กำลังกับอันดับรากเท่ากันก็จะถอดรากได้เท่ากับ6แสดงว่าภายในรากก็จะเหลือแค่2คูณกับ3เพราะนั้นผลลัพธ์ทั้งหมดก็จะได้เท่ากับ6รากที่2ของ6 รากที่2ของ28คูณกับรากที่2ของ35นักเรียนพิจารณาตัวประกอบร่วมเพื่อนำมาแยกเป็นตัวประกอบก็จะได้28เท่ากับ7คูณ4 35ก็คือ7คูณ5ตัวประกอบร่วม7ก็คือ7ยกกำลัง2กำลังกับอันดับรากเท่ากันเพราะฉะนั้นจะถอดได้เท่ากับ7แต่ในที่นี้จะเห็นว่า4 4ก็มาจาก2ยกกำลัง2กำลังกับอันดับรากเท่ากันเพราะฉะนั้นจะถอดได้เท่ากับ2นำมาคูณกัน แสดงว่าภายในรากจะเหลือเพียงแค่5เพราะนั้นผลลัพธ์ทั้งหมดก็จะได้เท่ากับ14รากที่2ของ5จากเหตุผลดังกล่าวนักเรียนสามารถจะนำไปสู่ข้อสรุป เกี่ยวกับเรื่องของการคูณ ได้ นั่นก็หมายถึงว่า ถ้าอันดับรากเท่ากันคูณกัน ให้นักเรียนพิจารณาว่ามีตัวประกอบร่วมไหมถ้ามีตัวประกอบร่วม ก็จะถอดได้ทันทีอย่างในกรณีนี้ก็คือ12และ18ตัวประกอบร่วมก็คือ6นักเรียนจะถอดได้ทันทีก็คือ6ภายในราก6หาร12ได้2 6หาร18ได้3เพราะฉะนั้นจะถอดรากได้เท่ากับ6คูณกับ รากที่2ของ2คูณ3หรือ6รูท6อย่างในที่นี้รากที่2ของ28คูณกับรากที่2ของ35ตัวประกอบร่วมในที่นี้ก็คือ7นักเรียนจะถอดได้ก็คือ7 7หาร28ได้4จะเห็นว่าถอดได้อีก4ถอดรากได้ก็คือ2 7หาร35ได้5 5ไม่สามารถถอดได้ก็คือจะได้รากที่2ของ5เพราะฉะนั้นคำตอบทั้งหมดก็จะได้เท่ากับ14รากที่2ของ5